สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมปาล์มมีโกสนแดด 100% ทนแดดทนฝน ทนทุกสภาพอากาศมาฝากนะผมเป็นไซส์กระถาง 11 นิ้วนะผมมี ตรีน้ำตกนะครับผมมีเหลืองใบส้ม แล้วก็มีโกสนช้อนเงินนะครับผมโกสนช้อนเงินหายากนะครับ คลิปที่แล้วมีคุณลูกค้าหลายท่านที่ไม่ทันนะผมคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ให้ในราคากระถางละ 180 บาท จัดส่งฟรีถ้ารับเป็นคู่ปาล์มให้คู่ละ 350 บาท จัดส่งฟรีนะครับผมเริ่มกันที่ต้นแรกนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าตรีน้ำตกนะครับผมเป็นโกสนแดดนะครับผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยทนแดดทนฝน ทนทุกสภาพอากาศนะครับผมต้นนี้ความสูงนะครับเกือบ 1 เมตรเลยนะครับผมหลายช่อนะครับต้นสูงไซส์ใหญ่นะครับผม180 บาท จัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้ตรีน้ำตกต้นที่1นะครับ เหมาะมากสำหรับตั้งคู่นะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ตรีน้ำตกกระถางที่2นะครับผมความสูงก็เกือบ1 เมตรเลยนะครับผมเหมาะมากสำหรับตั้งคู่นะครับ ตรีน้ำตกกระถางที่2นะครับผม180 บาทนะครับผมคู่ละ350 บาทนะครับ ต่อไปครับผมตรีน้ำตกกระถางที่3นะครับผมใหญ่มากสูงมากนะครับผมตรีน้ำตกกระถางที่3นะครับผมสวยมากนะครับผม ต่อไปครับผมตรีน้ำตกกระถางที่4นะครับผมสวยทุกต้นแข็งแรงทุกต้นนะครับผม นี่ครับตรีน้ำตกกระถางที่4นะครับผมสวยมากนะครับ ต่อไปจะเป็นเหลืองใบส้มนะครับผมปาล์มแนะนำให้รับไปตั้งคู่นะครับผมสวยมากนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ครับผมเหลืองใบส้มต้นที่1นะครับผมความสูงน่าจะประมาณ80 เซนติเมตรได้เลยนะครับผม สวยมากสูงมากนะครับต้นที่1นะครับผมเหลืองใบส้มนะครับ ต้นนี้ต้นที่2นะครับผมทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับผมแล้วก็ทนแดดทนฝนนะครับผมนี่ครับถ้ารับไปตั้งคู่กันจะสวยมากนะครับผม ต้นนี้ต้นที่2นะครับสำหรับเหลืองใบส้มนะครับ ต่อไปครับผมจะเป็นโกสนช้อนเงินนะครับผม มีคุณลูกค้าหลายท่านนะครับผมที่ไม่ทันนะครับ ต้นนี้ครับผมช้อนเงินต้นที่1นะครับผม180 บาทนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับสีสวยฟอร์มสวยไซส์กระถาง11 นิ้วนะครับผมต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ต้นที่2นะครับผมสวยมากนะครับผมต้นใหญ่ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติกัดสีเหลืองทองสว่างแบบนี้เลยนะครับ ช้อนเงินต้นที่2นะครับ ต่อไปครับผมช้อนเงินต้นที่3นะครับผมสวยมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ตินะครับผมเป็นโกสนแดด 100% ทนทุกสภาพอากาศนะครับผมต้นนี้ลายสวยสีสวยนะครับผมฟอร์มสวยนะครับต้นนี้ต้นที่3นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ต้นที่4นะครับผมต้นละ180 บาทคู่ละ350 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมช้อนเงินต้นที่4นะครับผมสวยมากนะครับผมยิ่งอยู่กลางแจ้งสียิ่งสวยนะครับผมช้อนเงินต้นที่4นะครับ แนะนำให้รับไปตั้งเป็นคู่นะครับผมจะสวยมากนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ช้อนเงินต้นที่5นะครับผมใหญ่มากสวยมากนะครับผม ช้อนเงินต้นที่5นะครับ180 บาทนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ช้อนเงินต้นที่6นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมต้นนี้3ช่อฟอร์มสวยมากนะครับผมช้อนเงินต้นที่6นะครับ180 บาทนะครับผม คู่ละ350 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ต้นที่7นะครับผม3ช่อเช่นเดียวกันยอดเดินดีต้นแข็งแรงนะครับผมสีสวยนะครับช้อนเงินต้นที่7นะครับผมสวยมากมีจำนวนจำกัดนะครับผม ปิดท้ายด้วยที่ ช้อนเงินต้นที่8นะครับผมปาล์มแนะนำเลยนะครับผมหมดแล้วคือหมดเลยนะครับ ต้นนี้ต้นที่8นะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม180 บาทคู่ละ350 บาทจัดส่งฟรีนะครับปาล์มฝากกดติดตามไปด้วยนะผมปาล์มจะมีโกสนแดดเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเป็นโกสนที่ทนแดดทนฝนทนทุกสภาพอากาศเลยแล้วก็ ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะผมเดี๋ยวจะเอามาลงเรื่อยๆนะครับผมให้คุณลูกค้าได้ F กันนะครับผมฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ